มากฝั่งนู้นรักด้วยอ่ะเน่น่ารักมากๆเลย สวัสดีแล้วก็ต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับ
สู่ Terminal 21 ด้วย
ครับผม
มาถึงงานทั้งทีค่ะ High Heels and Bag Parade ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าแล้วก็กระเป๋า
ครับ
ชอบผู้หญิงสไตล์ไหนอะคะ
ชอบผู้หญิงสไตล์ไหนใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่เพราะอยากรู้ว่า Toomtam ชอบผู้หญิงแต่งตัวสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เอาเป็นว่าเป็นคนที่แต่งตัว เข้ากับตัวเองแล้วกันครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นว่าคนที่เป็นคนที่แต่งตัวบ้างแต่อาจจะไม่ต้องจัดมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าขอแค่คุณมีความมั่นใจเนาะ
ค่ะ
มันจะดูมีเสน่ห์มากอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ อยากจะเป็นคนนั้นในใจของ Toomtam
จ้ะ
กลับออกไปแฟนคลับลุมกระทืบเลยอย่างนี้ทำไงเนี่ยนะคะ มาถึงในงานนี้ก็อยากจะให้ Toomtam นะคะ ฝากถึงผลงานของตัวเองด้วยค่ะ
ได้เลยครับก็สำหรับ พูดถึงผลงานล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ซิงเกิลล่าสุดของ
ค่ะ
Toomtam นะครับร้องให้ฟังแล้วคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอนะครับดาวน์โหลดดอกจัน1 2 3 0 0 7 7แล้วก็โทรออกนะจ๊ะถ้าเกิดชอบเพลงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงอัลบั้มเดี่ยวของ
ค่ะ
Toomtam ตอนนี้ก็ยังวางแผงทั่วประเทศอยู่นะครับผมสามารถหาซื้อได้แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีผลงานละครออกมาให้ได้ติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ Toomtam ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Toomtam ด้วยค่ะ น่ารักจริงๆเลย น่ารักทั้งศิล